ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ภาคประชาชนงัดคำพิพากษาจี้อธิบดีกรมที่ดินนะครับเพิกถอนสิทธิ์ที่ดินเขากระโดงให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เรื่องของที่ดินเขากระโดงนะครับผมเองก็พยายามออกมานำเสนอและออกพยายามนะครับล่าสุดนะครับก็มีหลายๆคนออกมาช่วยกันอย่างที่บอกว่าถ้าวันนี้ทุกคนช่วยกันนะครับอย่างน้อยเราช่วยอะไรไม่ได้ก็ช่วยแชร์คลิปที่ผมทำเนี่ยออกไปเยอะๆเพื่อให้ทุกคนทราบถึงข้อมูลเขากระโดงว่ามีความพยายามจะยึดเขากระโดงมาเป็นทรัพย์สมบัติของชาติหรือเปล่าต้องช่วยกันล่าสุดนี้นะครับภาคประชาชนเนี่ยครับก็ได้ออกมานะครับได้ออกมา 20 พฤศจิกายน 2567 นายพลพาขุนนะครับเศรษฐสัญญานะครับเศรษฐ ยาบดีนะครับตัวแทนผู้ประสานงานคณะราษฎรไทยแห่งชาติหรือคนะครับรช.และอดีตผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวกลุ่มที่ 17 จังหวัดนครปฐมได้ยื่นหนังสือทักท้วงอธิบดีกรมที่ดินกรณีนะครับที่ดินเขากระโดงใช้อำนาจไม่เป็นไปตามกฎหมายมาตรา 61 มีใจความว่า ตามที่คณะราษฎรไทยแห่งชาติองค์กรตามรัฐธรรมนูญตามมาตรา 42 นะครับส่วนขับเคลื่อนภาคประชาชนในฐานะตัวแทนประชาชนและชุมชนผู้เสียภาษีผู้มีสิทธิ์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้ติดตามกรณีที่เป็นข่าวกรณีที่ดินของเขากระโดงที่เป็นเรื่องที่สังคมจับตาการทำหน้าที่ของหน่วยงานรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและผู้มีอิทธิพลอันยิ่งใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับที่ดินจำนวนกว่า 5,000 ไร่นั้นนะครับโดยล่าสุดตามปรากฏทราบข่าวว่า โดยล่าสุดตามปรากฏทราบทั่วว่าท่านมีการตั้งคณะกรรมการพิจารณาเรื่องในกรณีดังกล่าวและมีมติออกมานั้น ข้าพเจ้าได้มีการนำเรื่องนี้หารือกับคณะทำงานฝ่ายกฎหมายภาคประชาชนเห็นว่าพบว่านะครับการใช้อำนาจในการเลือกกระทำดังกล่าวนั้นไม่เป็นไปตามกฎหมายดังนี้ประเด็นที่ 1ข้อเท็จจริงปรากฏชัดกรณีนี้มีคำพิพากษาแล้วนะครับกรณีที่ดินเอกสารสิทธิ์ที่ดินทับที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือที่เรียกว่าคดีเขากระโดงหากพิจารณาจากคำพิพากษาศาลฎีกาที่842นะครับขีด876/250 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8027/2561 และคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 3 คดีหมายเลขแดงที่ 111/2563 คดีหมายเลขแดงที่ 1112/2563 โดยวินิจฉัยได้อย่างชัดแจ้งว่าที่ดินตามแผนที่แสดงเขตที่ดินของการรถไฟ ของกรมรถไฟแผ่นดินสายนครราชสีมาถึงอุบลราชธานีตอนแยกที่ย่อยศิลาตำบลเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์กิโลเมตรที่ 375+650 เป็นส่วนหนึ่งของพรถ.กำหนดเขตสร้างทางรถไฟต่อจากสายราชสีมาถึงอุบลราชธานีลงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2462 เมื่อกรมรถไฟแผ่นดินใช้ประโยชน์ในที่ดินโดยการก่อสร้างทางรถไฟเข้าไปลำเลียงหินที่บริเวณเขากระโดงจึงถือได้ว่าที่ดินดังกล่าวเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยมีข้อเท็จจริงว่าที่ดินบริเวณทางแยกเขากระโดงตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์เป็นที่ดินกรรมสิทธิ์ของการรถไฟที่ได้ตามพรบจัดวางการรถไฟแรทางหลวงพุทธศักราช พระพุทธศักราช 2464 และถือเป็นที่ดินของรัฐประเภทหนึ่งกรมที่ดินจึงมีหน้าที่ในการคุ้มครองและป้องกันที่ดินบริเวณดังกล่าวตามที่กำหนดในกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยปีพ.ศ. นะครับ 2557 ประกอบกับเมื่อมีข้อเท็จจริงที่มีผลเกี่ยวเนื่องจากคำพิพากษาของศาลฎีกาทั้งสองคดีดังกล่าวว่าอธิบดีกรมที่ดินไม่มีคำสั่งกรมที่ดินที่ 2992/2564 ลงวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 แก้ไขรูปแผนที่และเนื้อหาในหนังสือ รับรองการทำประโยชน์นส3ขอไข่เลขที่ 200 หมู่ที่ 9 ปัจจุบันเป็นหมู่ 13 ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ตามผลแห่งคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8027/251 และสำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ได้ดำเนินการยกเลิกใบไต่สวนพร้อมจำหน่ายสค1เลขที่ 209 หมู่ที่ 1 ตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ออกจากทะเบียนการครอบครองที่ดินและยกเลิกเรื่องของการขอออกโฉนดที่ดินจำนวน 40 ฉบับของประชาชนจำนวน 35 รายตามผลแห่งคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 842-876/2560 รวมทั้งศาลอุทธรณ์ภาค 3 ได้มีคำพิพากษายืนตามคำพิพากษาของศาลจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับและเพิกถอนหนังสือรับรองการทำประโยชน์นส3เลขที่ 206 ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งที่ดินทั้งหมดข้างต้นเกิดขึ้นในพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย กล่าวอ้างว่าเป็นการออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินทับซ้อนที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยแม้ในคำพิพากษาของศาลฎีกาทั้งสองคดีและคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาค 3จะไม่ได้วิจัยให้เพิกถอนที่ดินแปลงอื่นๆนอกเหนือจากที่ปรากฏเป็นข้อพิพาทในคดีก็ตามแต่คำพิพากษาดังกล่าวก็ได้วินิจฉัยอย่างชัดแจ้งถึงความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ของผู้ฟ้องคดีผู้ฟ้องคดีก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทยจึงสามารถใช้ยันกับบุคคลภายนอกได้ประเด็นที่ 2 ตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง บวกกับพรบให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 61 วรรค 8 ในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดให้เพิกถอนหรือว่าแก้ไขอย่างใดแล้วให้เจ้าพนักงานที่ดินดำเนินการตามคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นตามวิธีการที่อธิบดีกำหนด บวกนะครับระเบียบกรมที่ดินที่ 3/2516 เรื่องของวิธีการเพิกถอนหรือการแก้ไขโฉนดกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วตามหน้านะครับ 33-34 ในคู่มือ กรณีศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดให้เพิกถอนหรือแก้ไขตามมาตรา 61 วรรค 8 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินสำหรับวิธีการ เพิกถอนหรือแก้ไขตามคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดนะครับกรมที่ดินวางแนวทางปฏิบัติไว้ตามระเบียบกรมที่ดินที่ 3/2516 เรื่องวิธีการเพิกถอนหรือแก้ไขโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมหรือการจดแจ้งเอกสารรายการจดทะเบียนที่ดินในกรณีที่ดินที่มีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดให้เพิกถอนหรือว่าแก้ไขระเบียบของกรมที่ดิน ว่าด้วยวิธีการเพิกถอนหรือแก้ไขโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมหรือการจดแจ้งเอกสารรายการจดทะเบียนที่ดินในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดให้เพิกถอนหรือแก้ไขฉบับที่2 พ.ศ. 2522 การเพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินกรณีนี้คำพิพากษาหรือคำสั่งศาลต้องชัดเจนว่าให้ดำเนินการในการเพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินแปลงใดหาก เป็นกรณีที่คำพิพากษาหรือศาลหรือคำสั่งศาลไม่ชัดเจน หรือไม่ได้ระบุในคำพิพากษาหรือคำสั่งศาลกรณีดังกล่าวหากปรากฏข้อเท็จจริงที่ชัดเจนว่าเป็นการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์โดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายต้องไปดำเนินการแก้ไขหรือเพิกถอนหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินโดยอาศัยรองอธิบดีกรมที่ดินที่ได้รับมอบหมายตามกล่าวข้างต้นนะครับพอรับฟังได้เป็นที่สุดว่าการใช้อำนาจของท่านและคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องไม่เป็นไปตามกฎหมายและเป็นเรื่องที่จำเป็นสำคัญที่ท่านและส่วนที่เกี่ยวข้องจำเป็นจะต้องทบทวนและแก้ไขให้เป็นไปตามโดยชอบโดยในชั้นนี้ข้าพเจ้ายังไม่ประสงค์กล่าวโทษท่านจะส่วนใดที่เกี่ยวข้องต่อคณะกรรมการใดๆแต่อย่างใดด้วยเหตุผลดังกล่าวอาศัยรัฐธรรมนูญตามมาตรา3นะครับ25 41 43 50 51 53 57 63ประกอบกับพรบรับผิดทางละเมิดพรบบริหารราชการแผ่นดินพรบข้าราชการพลเรือน และนะครับกฎหมายที่คุ้มครองให้สิทธิ์ข้าพเจ้าและกฎหมายทุกฉบับที่กำหนด หน้าที่ความรับผิดชอบของท่านไว้ประกอบนะครับปอนะครับ ปพพทับนะครับพรปนะครับปปชมาตรา 172 ขอท่านโปรดพิจารณาดำเนินการ 1 รับความร้องนี้ไว้พิจารณาโดยเร่งด่วน 2 ขอให้ดำเนินการตามระเบียบกรมที่ดิน 3/2516 เรื่องวิธีการเพิกถอนหรือการแก้ไขโฉนดกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาแล้ว จึงขอเรียนเพื่อให้โปรดพิจารณาขอทราบความคืบหน้าและการดำเนินการตัดโดยลำดับ ได้ผลประการใดโปรดแจ้งหนังสือเป็นหนังสือสำคัญที่ข้าพเจ้าผู้มีสิทธิ์หน้าที่ให้ยื่นต่อเจ้าพนักงานรัฐที่มีหน้าที่โดยตรงเป็นการเฉพาะตามกฎหมายแล้วและได้รับการคุ้มครองตามพรบ PDPA มาตรา 27 อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ประชาชนออกมายื่นนะครับว่าคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินและคณะกรรมการเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายให้ปฏิบัติตามให้ถูกต้องซะถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะต้องนะมีการดำเนินคดีเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้คุณธนพรโตประยูรได้มีการไปร้องศาลนะครับคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเรียบร้อยแล้วครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ